สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชื่นชอบรถ CB 110R ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการตรวจเช็คลมยางนะครับหรือแรงดันนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็เป็นมีตัวตรวจวัดนะครับหรือเกจวัดแรงดันลมนะครับตัวนี้ สำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีหน่วยข้างในนะครับวง20นะครับถึง200นะครับ แล้วก็มีตัวเช็คตัวนี้นะครับด้านหน้า นะครับตัวนี้คือเช็ค นะครับตัวนี้คือตัวระบายนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์เติมลมนะครับกรณีที่แรงดันลมเราน้อยแล้วก็เติมลมนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับรถ CB นะครับแรงดันลมเขาให้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับการบำรุงรักษายางนะครับ กรณีที่มีผู้ซ้อนท้ายนะครับยางล้อหน้าคือ29 psi นะครับ ผู้ซ้อนท้ายอยู่ที่33 psi นะครับ สำหรับกรณีขับรถคนเดียวนะครับ ก็แรงดันลมล้อหน้าก็คืออยู่ที่29 psi นะครับ ล้อหลังอยู่ที่33 psi เหมือนกันนะครับ เรามาทำการเช็คลมนะครับแรงดันลม ล้อหลังกันนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับเราก็แค่ กดเข้าไป นะครับกดเข้าไป แต่เราต้องเช็คด้วยกันนะครับอันนี้มีแรงดันอยู่แล้วกดนะครับตัวนี้ นะครับ กดลงเซตศูนย์นะครับ ตัวนี้วัดได้นะครับวัดได้ วงในนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ขีดนะครับขีดละ2นะครับใน20ก็คือ1 2 3นะครับ4ได้28นะครับได้28ยังไม่ถึงนะครับมันต้อง33นะครับ งั้นเราเพิ่มลมนะครับเพิ่มลม เติมลมเพิ่มนะครับ กด เซตศูนย์ใหม่นะครับ ตัวนี้30นะครับ30ตัวที่เลย20ไปนับไป5นะครับตัวเข้มหนาๆวงในนะครับตัวนี้ก็คือ30นะครับไปอีกวงหนึ่งก็40นะครับข้างใน ขีดละ2นะครับเลยไปแล้ว30นะครับสำหรับตัวนี้ก็อยู่ที่34นะครับเพราะ2ขีด34ถ้าจะได้33ต้องอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่าง ขีดที่1กับขีดที่2นะครับดังนั้นเราจะปล่อยลมนะครับ นั้นเราปล่อยลมนิดนึงนะครับ กดเซตศูนย์นะครับ ตอนนี้ นะครับได้32นะครับ32 33ได้แล้วครับได้อยู่ครับประมาณนี้ได้อยู่ ครับ ต่อไปเราไปที่ล้อหน้านะครับล้อหน้า อย่าลืมปิดนะครับปิดฝาด้วยนะครับ ปิดฝาไว้นะครับป้องกัน ฝุ่นนะครับแมลงเข้ามานะครับทำให้เติมลมลำบาก ล้อหน้าเท่าไหร่ครับ29นะครับ นี่อย่าลืมเซตศูนย์นะครับ ตอนนี้ได้เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้20 21นะอยู่ที่24นี่เราต้องเติมเพิ่มนะครับเติมเพิ่ม นะครับ เซตศูนย์นะครับ เช็ค นี่30นะครับเกินนะครับ30ต้องให้ใน29นะครับเราต้องปล่อยลมออกนะครับเพื่อลดแรงดันลมนะครับ ศูนย์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่28นะครับ ประมาณ28นะครับเติมนิดนึงนะครับถ้าจะได้29หรือเติม30เลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมปิดนะครับปิดจุกให้เรียบร้อย สำหรับการเช็คลมยางนะครับรถ CB150R นะครับวันนี้ นะครับก็ เรียบร้อยนะครับ สำหรับท่านที่รับชมนะครับการเช็คลมนะครับลมยางนะครับหรือแรงดันนะครับ ถูกอกถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ